ครับสวัสดีครับ ทุกๆคนครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ วันนี้พม่า เอ ดี Farm ครับพี่น้อง อยากได้งัวพ่อพันธุ์หล่อๆใหญ่ๆสีนะครับเด้อ เอ ดี Farm เท่านั้นครับ หางัวพ่อพันธุ์ ทรงดีๆเลือดสูงๆงามๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเด้อมื้อนี้มีใหญ่ๆอยู่สี่ แล้วก็พ่อพันธุ์น้อยๆอีก ครับ อยากมาเล่นอยู่ฟาร์มก็มาได้เนาะครับเนาะบ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับมาหมู่นี้พี่น้อง ราคาสิเป็นยังไงครับต่อจากนี้ไปสิพาพี่น้องไล่เบิ่งนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอดีฟาร์ม
ครับผม
มื้อนี้ รอๆ
มีบ่
ใหญ่ๆสี่สี่ตัวบักใหญ่เลยเนาะ
แมนมีพ่อพันธุ์แบบ สี่ตัวครับใส่ใหญ่ใส่หน่อยมีสองตัว
อืมนี่ นี่ใส่ใส่ใหญ่ๆพี่น้องคันอยากได้เด้อครับเด้อ เอาครับ เบอร์โทรครับคันอยากได้โทรมาเบอร์ไหน
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับผม
อืม
ไอดีไลน์กับเบอร์นี่แหละครับ
อืม
เฟซกับแอดธวัชชัย
ครับนี่
ครับผม
นี่คือช่องทางการติดต่อ
ครับ
การรับประกันการส่งครับ
ก็ ส่งฟรีทั่วไทยเลยครับพี่
ส่งฟรีทั่วไทย
เอาประมาณตัวอีสานนะพี่
อ่า ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ มาไอประกันกับหนึ่งเดือนครับผม
ประกันทุกทุกอย่างทุกแผลเนาะ
ค่าโตค่าทอนไหม
ทุกตำหนิได้พี่น้องเด้อประกันอยู่หนึ่งเดือนเอา
แม่นครับ
นี่คือเอดีฟาร์มครับอยากได้อยากเบิ่งตัวจริงก็มาได้บ้านน้องกลับเนาะ
แม่นแม่นหรือบ่สะดวกก็
ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึก
คอเบิ่งก็ได้
จังหวัดบุรีรัมย์หรือ แอดมินแอดไลน์มากอะ
แอดไลน์
คอยเบิ่งก็ได้
ครับถ้าบ่สะดวก
เริ่มจากตัวไหนครับมื้อนี้
เอาบักนี่แหละครับบักด้านหนานี่แหละ
เอาพ่อพันธุ์ก่อนเลยเนาะ
กับพ่อพันธุ์เลย
มาเบิ่งเบอร์ที่หนึ่งครับพ่อพันธุ์นอกปานภูเขา ลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้ลูกพ่อนอกไหมพี่เป็นลูกของสโตน
ลูกพ่อนอกใบใบเอกสารนี่บ่
มีมีในรถครับ
เอกสารใบมี
ครับ
บัดนี้สูงเท่าไหร่ครับพ่อนี่ตัวนี้
ตัวนี้สูงสี่สิบห้าขึ้นได้พี่
ประมาณร้อยสิบห้าขึ้น
ครับมันเป็นงัวอ่างงัวเลยครับมันเลยเบิ่ง
เอออายุครับ
อายุสิบแปดเดือนครับผม
อ๋อยังพันถึงสองปี
ครับ
ครับอีก สี่ปี ครบ อีกสี่เดือนครบสองปี
ครับ
ก็สามารถ เริ่มทับได้ครับเด้อ โอ้หัวใหญ่เนาะ หัวใหญ่ขาใหญ่ครับติดเครื่องดำเต็ม
แต่อันนี้มันก็เริ่มหัดแล้วได้พี่ตัวนี้
เริ่มหัดแล้วเนาะ
เพิ่นเพิ่นเอาไปทับเลยนี่
ลำตัวดีเนาะ
ครับ
ลำตัวดีครับ โอ้ไข่หำครับ ปานบึกอือเฮี้ยงกันสองหน่วยโอนต้น ขาใหญ่ดีเนาะ
ครับ
ไทยโอ้อุ้มลุ่มเลยพี่น้องไทย
หนาหนา
ไทยมะนาวตัด
ผมมักงัวทรงนี่แหละ
แต่ว่าไอ้
ผมว่า ผมมัก
สีมันหันบ่เข้มปานใด
บ่เข้มแต่ว่าได้เรื่องเนื้อหนัง
สี สีคล้ายๆกับ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
แมนแมนครับ
สีเพิ่นคล้ายๆ เค เอฟ
แต่ว่าตะนอกหู
สามหนึ่ง อืม
หูสันเนี่ยมามันเนี่ย
หูสั่นหูกิน
ครับหูกิน โบดกบเครื่อง
อืม เป็นขาเนื้อหนังดีหมดเลย
ครับ
เหมาะสำหรับที่ที่
คุ้มฝูงก็ได้
บ่หาเงินเลย
ครับ
ขึ้นรถหาทับเลยครับมูเนี่ย
แมนแมน
เอาครับเบอร์ที่หนึ่งครับเปิดราคาหลายไปไหน
เปิดราคาเบียดเนี่ยแล้วครับพี่สี่สี่หมื่นเจ็ดครับผม
โอ้สี่หมื่นเจ็ด
ครับ
ปานงัวถึกหน่อยตัวนี้ไหม
แมนครับ
สี่หมื่นเจ็ดนี่
ครับ
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับผม
สี่หมื่นเจ็ดยังต่อรองได้อีก
ครับเบื้องตะนอก
อีสานส่งฟรีเนาะ
ครับส่งฟรีครับผม
โอ้แม่นี่พอนี่ครับคักคัก นอกปานนอกคักนอกแน่นอกตั้งโจ้โก้ ปานเกาะกลางทะเลครับนอก
เดี๋ยวผมไล่ฟังพูดให้เบิ่งก็ได้
เอามานี่มาฟังมามามาฟังพี่มาครับ
ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่ง พอสายสายเพิ่นพอนอกแล้วครับนี่
โอ้ โอ้ตัวดีตัวดีตัวดี
ครับเบิ่งเงา
ตัวดี ตัวดีตัวงาม
เงาหนังหนา
ถือว่าคัดไม่ดีจะดอกดีเนาะ
ครับ
ครับเอดีฟาร์มเด้อเด้อพี่น้องเด้อคัดแบบนี้ละมาให้พี่น้องครับ พี่น้องก็มาต่อเอาได้
งัวพี่
มึงไปทำ
งัวกินธรรมชาติได้พี่นี่
โอ้
แมน
บ่บ่ได้บ่แม่นบ่ได้คุณมันเถอะ
บ่บ่ บ่บ่ธรรมชาติเลยครับเพียวๆเลยครับ พันธุกรรมเพิ่นครับนี่
องศาสวย สิบแปดเดือน หนานี่ใหญ่ข้างเนาะ นี่ครับเบิ่งคักๆจังไว้เด้อครับเด้อ
โดนจะมีของงามมาเสีย
เออ
เพราะว่าสมือนี่ผมบ่ได้ซื้อน้ำตลาดซื้องัวบ่ได้เลยพี่บ่มีเลยแห้งแห้ง
หาหาหาน้ำมันอย่างเดียว
น้ำบานอย่างเดียว
น้ำพ่อโดนโดนทายทีนึงเนาะ
ครับเออแต่คลิปไอ แต่ใครอยากขายงัวครับผม
เออบอกเลย
บอกได้แล้วครับผมแมน
บอกมาทางทางเบอร์เท่านี้เนาะ
แมนครับ
เฉพาะงัวหมูงามๆ
บอกได้ งัวงามหรือว่าใครอยากแลกเปลี่ยนก็ได้ครับ
หรืองัวเถิก เออเออ
อ่าใครอยากว่า ผมมีงัวแม่อยากเปลี่ยนงัวผูสิก็ได้ครับ
อืมอืม
อ่าหรือใครอยากขายงัวยกคอกก็บอกได้ครับ
เอาวะ บอกได้
ครับ ถ้าว่ามันไก่แห้งผมก็บ่ได้ไปเบิ้งนะครับพี่
อืมอืม
ครับครับ
อ่ะนี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ครับ
มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับบัด เบิ่งที่สองก็โอ้ลึกอยู่ตัวนี้ได้ลึกบัดนี่
อันนี้ อันนี้ก็พ่อนอกครับตัวนี้
ตัวนี้พอพออันมีใบเอกสารบ่
มีมีเอกสารครบครับเป็นลูกของอ่าบารอน
บาลอน
ครับแต่ตอนตัวนี้ทับไปแล้ว
ตัวตัวนี้อายุเท่าไหร่
ทับไปแล้วน่าจะเป็นน่าจะสิบเก้าหรือยี่สิบเดือนว่านี่ครับแต่ว่าทับได้
อืม
โอ้สิบกว่าแม่มั้งเนาะมาเนาะ
โอ้
ตัวนี้แม่เพิ่นทับเลย
ตัวนี้ก็ว่าน้ำคอกบ้านๆเฮานี่บ่
แม่นครับ ออกกันบ้านเลยครับผม้
โอ พี่น้องตัวนี้ลึกเนาะ
ไปมาแต่หู้ร้อยเอ็ด
มาตรเอ็ด
ครับ
น้ำล่างดี
เห็นน้ำคลิปนี่แหละไปก็เลยโทรมาบอกว่ามีงัว
อ๋อเอาพี่น้องมีขั้วงวดถึงไงแบบนี้ โทรมาบอกด้วยครับรับซื้อ
ครับหรือว่าเพราะว่าแต่งัวถึกงัวแม่ทองแม่ลูกแบบ
ว่าตา
แบบผู้น้อยซื้อเบิดครับ
แม่ แม่ม่านเก่า
แต่ว่าราคาได้ครับ
ได้กันไปต่อเอาเอาได้ทั้ง
ครับครับ งัวเนื้อก็เอา
เอ่อได้
แต่ว่าผมมีกำไรนะครับ
ได้ทั้งสองฝั่งละเอา
อ่า
พ่อพอใจกันทั้งสองฝั่งละ
ครับ
โทรมา
ครับ
อันนี้ไข่หำอนต้นแต่ว่าไข่หำบ่ดำตัวนี้เนาะ
ครับ
ไข่หำบ่แดงปานใด
แต่ว่ารับตัวนี้รับประกันทับเลยครับผม
อืมทับได้แล้วทับได้แล้ว
ครับ
ความสูงประมาณ
ก็เบียดเบียดกันเลยพี่
ตัวนี้เป็นงัวหนังหลายเนาะ
ครับ
ข้อเชียงขากับแบบนี้แหละพี่น้องนี่งัวหนังหลาย องศาเพิ่น
เนื้อนี่นะครับ
เป็นเนื้อเป็นงัวเนื้อหลายๆเนาะก็ตั้งโจโกคือกัน ตอนเราพูดไปคุ้มฟุงหรือไปหาทับครับ
ครับ
เขาแข่งขามไง ราคาครับเบอร์สอง
สี่หมื่นหกครับพี่
สี่หมื่นหกอ่ะ ป้าพี่น้องบักใหญ่สองตัวเลยมือนี้อาญะเลยเนาะ
ครับ
พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง ตัวนี้นี่หนังหลายครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้หนังหลายก็ตัวนั้นตอนแน่นเปี้ยเลยตัวนั้นแต่ตัวนี้หนังหลายหลาย แล้วแต่พี่พี่น้องมักส่งไหนด้วยครับเด้อ
ครับแล้วจะมาส่งไหน ถ้าอยากไปคุ้มฝูงก็ได้ครับ
เออ
อ่า
คือรถหาทับก็ได้ครับ
ทับทับก็ได้แล้วจะมัก
พูดอะ
ทับเก่งผมนะครับตัวนี้
เริ่มเริ่มทับแล้วติ
ทับเลยเลยครับผม
อ๋อเอาไปดีทับเลย
ทับเลยเลยครับเพิ่นทับมาสิบแม่แล้วครับนี่
อ่าอันนี้คือเบอร์ที่สองเนาะ
ครับ
มาเบิ่งเบอร์ที่สามหน่อยลงมาได้บ่าเนี่ย
หน่อยลงมาครับ
เบอร์ที่สามนี่ลูกพ่อได้ครับเนี่ย
เป็น ลูกของพารวยครับผม
อ่าอันนี้เป็นอ่าลูกของ
ตัวนี้ก็สูงร้อยที่สิบห้ากันครับแต่ว่ามันบ่อยหนาคือตัวนั้น
ผ้ารวย เออ
กับตันพารวย
กัปตันพารวย
ครับ
สูงร้อยสิบห้าแต่ว่าหันบรินาคือสมันอายุอายุ
ครับ แมนแมน อายุสิบห้าเดือน
โอ้มันพอได้แก่ซ้ำเขา
ครับ
มันก็เล่นน้อยอยู่
กำลัง หัดซึ่งงัวหน่อย
ลำตัวยาวดีสีดี
น้ำคอก
คอเล็บแข้งขาดีด้วยครับขาใหญ่ดิ ว่าหน่อยตัวนี้เนาะพุ่นเปิ้นคาง องศาโอ้ยขึ้นบาทเดียวจำมับ นี่เล็บคอครับ หน้าตาหนอก็ใหญ่คือกันเด้เนาะ อันซัวอายุซ้ำเขาก็สิคือกันกับเขาแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ครับแต่ยังไงอยู่ดอก
แต่ตัวนี้ได้เข้มครับ ได้เข้มเลยสี เข้มเลย บัดนี้เบอร์ที่สามครับลูกเจ้ากัปตันพารวยนี่ราคาเปิดร้านไหมครับ
ตามหาพ่อพี่
สามหมื่นหาเนาะ
ครับ
สามหมื่นหากับทุกตัวนะครับเด้อต่อได้หมด ทางอีสานเท่ากับส่งฟรีคือเก่า ส่วนเงินทองเด้อครับเด้อ ไปเก็บมาอยู่เฮียนพุ่น ง้อฮอดเฮียนฮอดสั้นคอยจ่ายเงินกัน ง้อฮอดคอฮอดมองแล้วคอยจ่ายเงินนะครับ นี่คือเบอร์ที่สาม ไทยเอาบ่มีหม่องเสียหรอกครับนอกไทยขาดีหมด พี่น้องอยากได้ก็ทักมาเด้อครับเด้อ เบอร์ที่สามต่อมาเบอร์ที่สี่ ไปเบอร์ที่สี่นี่ว่าร้อยหกสิบพุ่นบอก ใหญ่นี่ครับบาทเนี่ย เป็นงัวเถิก ใหญ่สูง อ่าตัวนี้นี่สูงนี่ความสูงนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบห้าครับพี่
คู่น่ะพี่น้องบาทนี่สูงกว่าหมู่เด้
ไม่ไม่สวย
สูงกว่าหมู่ในมือนี้เลย เงา อาดลาดเนาะ
ครับ
ขอบตาขอบหูหนาขาดำไข่หำ ย้อนโอนโตนปานบักโตนเฮี้ยงกัน บานนี้ไข่หำดำปื้อ โอ้สูงคักเด้อตัวนี้บานนี่ต้องออกไกลๆ <laughs> ตัวนี้มันลูกพ่อได้จักเดือน
นี่สองปีกว่าครับผม
สองปีกว่าแล้วโอ้ทับเก่งแล้วตัวนี้ ทับเราตัวนี้
แม่ครับรับประกันทับแล้วตัวนี้
อ่ารับประกันทับด้วยครับเด้อ ผู้ใดที่ขาด พ่อพันธุ์อยู่ครับงัวแม่หลายๆตัวขึ้นแล้วนี่ ซื้อไปเลยครับ มันตัวใหญ่ตัวยาวตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่ตัวยาว ตัวนี้ลูกไก่พ่อใดก่อน โอ้พ่อเพิ่นบ่
อันนี้ครับ
ตัวนี้ลูกพ่อใดก่อน
ตัวนี้เป็นลูกของ เค เอฟ หกแปดครับผม
อืมอ๋อก็ซื้อว่าสายดีด้วยเนาะ
ครับ
สายเพิ่นมาดีอยู่เด้ ราคาครับ
เอา สามหมื่นเก้า
โอ้ปานงัวหน่อยตัวนี้ <laughs> ตัวไงเอาคุ้มฝูงได้เนาะ สามหมื่นเก้าเด้อครับเด้อพี่น้องราคานี้ต่อได้คือเก่าล่ะครับ ต่อได้พี่น้องเบิ่งแล้วก็โทรเอาเด้อครับเด้อต่อได้เงินไปเก็บอยู่เงินอยู่ซ่านพุ่น
อยากไงให้พี่เบิ่งก็เทียบกันเอา
ใหญ่ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยล่ะมื้อเนี่ย
ครับ
แต่อันบ่หนาคือเบอร์หนึ่งเบอร์สองหั่นล่ะแต่มันได้ใหญ่ได้ยาว
แม่นครับ
ทรงมันบ่หนาคือซุมนั้น
ครับ
ซุมนั้นนี่ทรงไม้ไทสันตัวน่ะเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
แม่นครับ
นี่คือเบอร์ที่สี่ ครับต่อมาเบอร์ที่ห้าเป็นงัวสาว งัวแม่พันธุ์เด้อครับเด้ออยู่นี่ไปถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ได้มาเกต งานพรีเมียมเนี่ยจักหน่อยนี่ครับ ข้อหนาขาดีลำตัวงามสีฉ่ำๆขาก็ใหญ่ดี ตัวนี้แม่นลูกพ่อใดครับ
นี่เป็นลูกซ้ายของ เอส เค ไหมครับพี่
เอส เค ห้าสองศูนย์นี่บ่
หาสองศูนย์
อายุหลายปานใดแล้วครับเนี่ย
สองปีครับผม
สองปี
เป็นปฐมโตไว้ใหญ่ยี่สิบกว่ามือแล้วครับพี่
ทับทับตัวไว้มันเถอะ
ครับโตครับ
โอ้ทับตัวไว้ยี่สิบกว่ามือ สูงหลายปานนี้ครับ
ร้อยห้าสิบครับผม
โอ้ ระบายสิบ่ธรรมดาเด้อเอาพลิกมาทางพี่เบิ่งบาทเนี่ยโอ้ตัวงามเนาะ
ครับ
เนื้อหนังดี ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามครับพี่
สามหมื่นสามเด้อพี่น้องเด้อ ต่อได้คือเก่าเหรอครับสามหมื่นสามมาเบิ่งเลี่ยมนี่ครับ มาเบิ่งปื๊ดโคนหางไหม เครื่องดำโคนหางถ่ายงามเนาะ เนื้อหลายครับเนื้อแดง อ่าสีแดงฉ่ำๆเลยพี่น้อง
ครับ
พ่อเพิ่นน่ะ หน้าตานี่คือแม่พันธุ์แม่บอกเด้อครับเด้อ
ครับ
เพราะมันตัวใหญ่ตัวใหญ่ทรงงามเลี่ยมดี
ครับ เร็ว
อ่าเฟรมสวย ราคานี่พี่น้องต่อได้คือเก่า หลังจากต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีต่อภาคอีสาน <coughs> อ่ะ งามๆสิครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่รัก เอาเนาะเอาเนี่ยครับปันลูกจากร้านต่อไปครับพี่น้อง เบอร์ที่หกโอ้ฉ่ำคักสี หนังหลายเบอร์ที่หก เป็นงัวเพศเมียด้วยครับขาหน่อยตัวดูกหมูด้วยครับตัวนี้
แม่สาว
ขาน้อยๆน้ำลางเง่าอาดลาด ข้างล่างนี่อู้รั่ว นี่เบอร์ที่หกนี่
อายุสิบสี่เดือน
อายุสิบสี่เดือนความสูงครับ
ความสูงร้อยสามสิบ ห้าครับผม
ประมาณ
ร้อยสามสิบห้าขึ้นอ่ะ
เออเอาร้อยสามหาขึ้น
แต่ว่าเป็นเจ้าเนื้อ
เออเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
ครับ
พวกดูหมูครับหัวกินเขาแต่ง ลูกพ่อใดเนาะครับตัวนี้
อันนี้นะครับพี่
แม่นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
อ๋อลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเอาถือว่านอดีพันดีแนวดี
พันดีครับ
ราคาครับ
สองหมื่นหกครับพี่
นี่พี่น้อง โอ้ง่วงงามสิสองหมื่นหกนี่ครับ ง่วงงามดีๆสิ
มีแต่งัวบ้านเบิดเลยครับชุดนี้
โอ้ง่วงน้ำคอกเล่นบ่
แม่นทั้งหมดตลาดบ่ได้เลยครับ
คือเฮาเฮาเฮาเรียนหาน้ำบ้าน
ครับตลาดตลาดแพงแฮงพี่
น้ำตลาด แห้งๆ
ยอมยอมยอม
เอาพี่น้อง ต่อมาให้พี่น้องเราเด้อครับ หามาฝากพี่น้องแล้ว เพราะง่วงก็หายากแหละครับเพราะราคามันดีดแห้งอยู่นี่ดีดสูง เริ่มขยับขึ้นหลายเติบ
แม่น
อืม วันนี้
ต้องต้องไปย่างเบิ่งตลาดเนาะพี่เนาะ
ในตลาดนี้รู้สึกว่าจะหายากแล้วครับ หาตัวงาม
เวียดซื้อเบิดเนาะ
เอ่อตัวงามกับแพงเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เลยเป็นงัวบ้านๆครับ เป็นตาสื่อครับนี่ ว่าเลี้ยงน้ำคอกน้ำบ้านเฮาธรรมดา บ่ได้ขุนบ่ได้แต่งหยังเนาะ อย่าเลี้ยงมันสวยมันลึกดีเด้อครับตัวนี้ลึกดีราคาเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นหกครับผม
เนี่ยราคานี่ต่อได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับต่อได้
เงินค้ำกำแก้วกะ ว่าเห็นว่าเราเข้าใจกันเนาะ
หอดมอง แม่นครับเช็คเบิ่งงัวก่อนครับ
เออไปฮอดแล้วเช็คเบิ่งดีๆหม่องไหนมีบาดมีเปื่อยมีแผล
มันมีมันแม่นโตเอาเอาบ่ครับ
เอ่อขาบาดบ่ขาเปื่อยบ่แม่นตัวนี้บ่
ครับ
คันบ่แม่นตัวนี้หรือมี ตำหนิบ่ต้องรับ
ครับ
อ่า มา นี่คือ เอ ดี ฟาร์ม เบอร์ที่หกเนาะ ต่อไปเบอร์ที่เจ็ดครับตัวไหน ตัวน้อยนี่บ่
บ่ตัวนั้นครับ
ตัวนี้ยังคันนี่แถม
ตัวนั้นลูกผู้ลูกตัวพุ่น
พี่ เอาเบอร์ที่เจ็ดนี่พ่อพันธุ์น้อยตัวนี้เนาะ
ครับ
อืมเอาพ่อพันธุ์น้อยแต่ว่าแดงฉ่ำๆพี่น้อง ลูกพ่อไหนนะครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ช็อกโกแลตครับผม
จักเดือนนอนนี่เนาะ
อายุเจ็ดเดือนครับ
อายุเจ็ดเดือนปื๊ดสีไหม
ทางผีแห่งคักแห่ง
สีจะได้ไปแดงคักแดงแน่เนอะ โอ้ องศาพอดีตัวเนาะ
ครับ
ข้อหนาหนา
มาเฮียน
พูดน่ะโอ้ยรอ รอเถอะเท่าบนข้อฮู้ฮู้ ราคาครับ
สองหมื่น สองหมื่นเอ็ดครับพี่
อ่ะตอนไหนคือเก่าเนาะ
ครับ
สองไหมครับ หล่อเล็กหล่อเล็กอืม คือไปแต่น้อยๆสิล่ะ สูงถึงร้อยสามสิบบ่ ดึงถึงหรอกเนาะ
ครับ
เอาบ่ถึงก็เหยียบถึงละ
แม่นครับบ่ถึงก็เหยียบถึง
อืม กาเอาเด้อพี่น้องนี่ เบอร์ที่เจ็ดเนาะ
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่แปดครับ อันเบอร์ที่แปดนี่พ่อพันธุ์น้อยลงมาอีกเนี่ยบัดนี้ <laughs> ท่านเศร้านมไปครับนี่
ต้นเศร้าแล้วครับ
กำลังสิเศร้าพอดี
ครับ
จักเดือน
ตอนนี้หกเดือน
หก
ครับ
อ๋อสูงก็ร้อยยี่สิบบวกอยู่เนาะ
ครับร้อยยี่สิบครับ
สูงเนาะ ลูกพ่อได้ครับ
นี่ลูกของพริกแดงครับผม
พริกแดง โอ้หางามตัวนี้เนาะ
ครับ
หางามใครหำดำปื้อๆสีก็ช้ำพักเนาะ
สองตัวนี่สีขาแข้งยังวะ
โอ้พี่น้อง สีเดียวกันเลย
ครับ
เบอร์เจ็ดกับเบอร์แปดนี่สีเดียวกันเลยพี่น้อง
ครับ
เอาไปรถสองเบอร์เอาไปคุณไปแต่งไปท่อมไว้ ถ้า อนาคตพอพันเลยเหรอครับสองตัวนี้ เบอร์ที่แปดครับราคาครับ
หมื่นสามหาเอาเอาหมื่นสามหาร้อยพี่
อ่านี่คือราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นราคาห้อง มากระโทรมาต่อเอาด้วยครับเด้อ แดงคักแดงแนวโหลดด้วย แดง ฉ่ำเลย ติดบดหลายฉ่ำตัวนี้เนาะ โอ้มันนี่พ่อพันธุ์มีตังงามๆครับ มันนี่ยกให้เลยพ่อพันธุ์นี่ครับนี่ มันไม่เทสันเลย เบอร์หนึ่งเบอร์สองตัวนั้นขึ้นเลย ตัวเบอร์ที่สองไหม ขึ้นยุบยุบอยู่นะ
นี่ครับ จากเส้นปุ๊บ
เออมันอยากเสื่องแล้วด้วยครับเด้อ
ครับ
เอาไปนี่รับรองว่า เป็นทางเลยเลยเนี่ย ขึ้นยุบยุบยุบ เอา ไปเบิ่งซุ่มแม่ลูกเนาะไปเนาะ
แป๊บนึงพี่ผมเอาหัวอันก่อนแป๊บนึง
เออ อ่ะเบอร์ที่สิบเนาะ ผมมาของดำด้วยครับเด้อ หลายคนหลายท่านมักของดำครับหลายคนก็บ่มักแต่ว่าก็ได้คือเก่าล่ะของดำ
แต่ว่างามครับลูกมัน
โอ้เนื้อหนังมังสาดีเนาะ
ครับ
ลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองแม่นแม่นลูกพ่อไหน
ไอ้นั่นครับ
ลูกพ่อไหนครับ
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับผม
โอ้ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อครับเด้อแม่นี่โอ้น้ำรางดีน้ำรางดี ท้ายก็เปิดตูนนุ่นดี เนื้อแน่นดีเด้อครับแม่นี่ แม่สูงหลายได้เป็นไดครับแม่
ร้อยสี่ หกสิบเจ็ดเลยพี่
แม่ร้อยสี่หกสิบเจ็ดลูกนี่ก็ร้อยสามหาเนาะประมาณ
แมนสามสิบขึ้นอ่ะผมว่า
อืม นี่เด้อครับน้ำราง ขาดีดี สีงามหนางามครับแม่นี่เพิ่นอะว่าไปเป็นแม่พันธุ์เด้อครับเด้อนี่ แม่นี่ถือว่าให้ลูกดี ลูกตัวที่สองเพิ่นแม่ท่านทับไปครับนี่
ทับแล้วครับอันนี้ลูกเพิ่นอายุเจ็ดเดือนได้พี่
อายุเจ็ดเดือนแม่ทับได้เจ็ดเดือนแล้ว
แม่มันทับได้ยี่สิบกว่ามือครับผม
ทับอีหยังครับ
กับช็อกโกแลตครับผม
โอ้จะไปเบิ่งเด้อครับเด้อ ช็อกโกแลตสีออกมาดำหรือสีออกมาแดงท่านล่ะ งามเนาะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่น เจ็ดพี่
สามหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
โอ้ต่อได้คือเก่าเด้อพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้องต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสาน คุ้มครับแม่นี่ผมรับรองเลย ลงรถนี่เจ๊ปากจับจับเพราะมันหนาดี
ที่สองรุ่นสามครับนี่
อืมหนาดีครับแม่นี่หนาดีเป็นตา เป็นตาอยากได้ครับ เป็นตาอยากได้ เป็นตาหักตาแพงอยู่ดอก แม่เพิ่นดำพื้นแดงลูกดำเมี่ยมเมี่ยมเหลี่ยมๆเลยเนาะ โอ้งามงามครับ
ลูกนา ลูกนาครับ
เบอร์นี้งามลูกเพิ่นงาม อนาคตแม่พันธุ์ เอาเอาไปพัฒนงพัฒนาต่อด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ เบอร์ที่สิบเนาะ
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่สิบเอ็ดออกสีแดงครับบัดนี้หลังจากพี่น้องมักเบิ้งดำแล้วมาเบิ้งแดง
แม่ลูก แม่ลูกผู้
เป็นแม่ลูกลูกผู้
ครับ
ลูกจักเดือนครับ
ลูกว่าอายุประมาณสามเดือนนี่แหละพี่
ประมาณสามเดือนแม่น่าจะพอได้ทับเนาะ
บอครับบอ
แม่เขาเบบี้สั้นๆทางหนึ่งยาวทางหนึ่งสั้น เขาบ่เสมอกันแต่แม่ลำโตยาวด้วยครับเด้อ
ครับ
ลำโตยาวให้ลูกเพศผู้
ครับ
กินจอยแน่นิดนึงนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย บ้านนี้แม่สูงหลายไปเลยครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบสองครับพี่
อ่ะแม่ร้อยสิบสองจะติดดำอยู่เด้เนาะ
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวจะขายราคาขาดทุนเลยครับวันนี้
ติดดำอยู่ ราคาเลยครับ
สองหมื่นสามพี่
สองหมื่นสาม
ครับ
โอ้โห สองหมื่นสามเด้อพี่น้องเด้อนมดีๆ
ครับ ลูกมันไหนสะดือมันไหน บวมหน่อยนึงเด้อไอ้นั่น
หรือป้อง
ครับบอกไว้ก่อนเด้อครับ
ก็เคยเห็นหลายตัวแล้วครับแบบนี้ไม่มีปัญหาครับ นี่ ตายเนื้ออยู่แล้วครับพี่น้อง ได้ขายไว้ทับเอาลูกตัวต่อไปนาเพิ่นก็ให้แน่อยู่เด้แม่เพิ่น
แม่แม่แม่เพิ่นสายเลือดดีอยู่เด้อพี่
ครับ เออแม่เพิ่นลำตัวยาวดี
ครับ
ตัวโครงสร้างก็ใช้ได้เนาะ แต่มันเป็นงัวคอกๆบ้านๆนี่แหละพี่น้อง
ครับ
มันก็สิตกลำเลียงแน่นิดนึง พี่น้องไปเลี้ยงอ้วนมากก็เป็นยำได้หรอกครับ
สองหมื่นสามผมมาผมไม่ดอกผมมาแต่พอแม่โค้งทั้งตลาดสิเขาขายสิบแปดสิบเก้าเลยไหม
อืมสองหมื่น สองหมื่นสามแม่เป็นไงเนาะสองโต
ครับ
นี่คือเอดีฟาร์มพี่น้อง เอาเดี๋ยวออกมาพอดีสีงามครับมื้อนี้ พ่อพันธุ์นี่คักกิหลีนะครับเด้อพ่อพันธุ์มื้อนี้ บ่ได้พลาด พ่อพันธุ์มื้อนี้นี่นะ แต่ว่า บ่พอง่ายเด้ออันสองมือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนาะ
โอ้หายาก
ตันครับจือลือเลยพี่น้องแน่นๆเปี้ยๆเลย
แต่เขาสดานนะครับนี่แย่งเวียดเวียดนามแย่งกันเลยครับนี่
เออ ไว้บ่ท่านเวียดครับ
แย่งกันสื่อเลยล่ะ
แม่ลูกกระเด็ดมานี่เอ้า มีหยังอีกบ่ครับ
บ่มีครับพี่
อ่าบ่มีหยังอีกเด้อก็ฝากแต่พี่น้องมาเบิ่งเอาล่ะเนาะ
ครับ
มาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มมาติดมาต่อ
ครับ
เอาได้เด้อครับเด้อนี่นี่นี่ให้เบิ่งอีกรอบนึง
ถ้าไผบ่สะดวกมากอ่ะข้อมาเบิ่งก็ได้เด้อครับ
เออ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
วิดีโอคอลมาเบิ่งก็ได้
วิ่งหน้านี่ใหญ่ครับเนาะนี่เนาะ ปานสร้างว่าหัวแม่ปานหัวสร้าง
ผมมักแต่ตะนอกวันนี่ล่ะ
เออเนี่ยเนี่ยตัวนอกกับขาตรงริ้วเลยนี่
ตะนอกผมว่า คือภูเขาหน่อยนี่ไหม
เบอร์ที่หนึ่งนี่นอกขาตรงริ้วเลยนี่เบอร์สองกับตรงนอกนอกตรงขากันได้เบอร์สองคนอ่ะตัวโจโก้
หนาตัวนี้หนาสองตัวนี้นี่โอ้ผมมาหาอะไรดอก
ผู้ที่พลาดสองตัวนี่น่าจะบ่พอง่าย <laughs> น่าจะบ่พอง่ายเมียหนังมันดี
ครับ ครับ
เอา พี่น้องต้องพอกันชิบหน้าชิบไปเนาะ
นั่นมองนั่นจะขึ้นเด้อมองนั่นอ่ะเพื่อสองน่ะมันมักโคมต้นนี้ไหม
ขึ้นแล้วครับนี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตอนนั้นขึ้นแล้วเด้อเบอร์ที่สองขึ้นแล้ว
อยากเสื่องว่าผมว่า
สอด มันทำมันแล้วสิบกว่าตัวพะนะ เออ เอาพอกันชิบหน้าชิบไม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
คลิปนี้ผมมานั่นทั่วเอดีฟาร์มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ